ชายถอดเสื้อนะครับข้ามหัวนะครับแลกกับเบอร์3นะครับพงษ์สะพานพุทธนะครับ สังเกตที่เสื้อนะครับพงเต้นะครับ หัวล้วนๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากนะครับหัวใจตะกร้อมันต้องอย่างนี้นะครับน้องนัทนี่แชร์ไปนะครับมาดูเหลี่ยมนี้นะครับเป็นเหลี่ยมเจ้าชายนะครับกับเจ้าพงษ์สาย5นะครับ เป็นการวัดกันนะครับ ตัวยกเลยนะครับผมบอกเลยนะครับคู่นี้หัวนะครับผม การันตีให้เท่ากันนะครับ คู่นี้วัดที่ตัวยกนะครับระหว่างเจ้าเต้จุฬานะครับกับเจ้าพงษ์สาย5นะครับ เวทแนวหน้าประเทศไทยทั้งคู่นะครับตัวยกนะครับ
เห็นว่าตัวเฮ็ดแน่ แนวใดก็ว่ากันไป
ตัวทำก็อยู่น่าจะเป็นมือปืนนะครับ
ไรเฟิลบ่จอมด้วย
ไรเฟิล <laughs> ทหารเพื่อน55คนครับแชร์ไปแชร์ไป
0 0 เสิร์ฟ
เจ้าชายเปิดมาเจ้าพงดันเข้าไป หัวไปไหน นี่แหละครับหัวเด็กวัดมันจะล้นๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันตัดผมเลียนแบบหลวงพ่อนะครับ นักกีฬาพร้อมนะครับทางเพื่อน75คนครับแชร์ได้แชร์ไปนะครับ
0
0-0ครับเหลี่ยมหัวนะครับ เจ้าพงเสิร์ฟจี้สายเจ้าเต้หลุดครับลูกนี้โอ้โหครับ ยังไงครับเต้จุฬาครับ อ่อยไว้หรือเปล่านะครับ พื้นระดับเจ้าเต้นะครับไม่น่าหลุดนะครับลูกนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แชร์นะครับขอบคุณมากนะครับ
ได้แต้มเสิร์ฟต่อ1-0
1-0ครับเจ้าพงเสิร์ฟตีเจ้าพงสะพานพุทธไปเจ้าเต้ยกขึ้นพงสะพานพุทธ ครับตรงนี้ หลอกด้วยสายตาขยิบหางคิ้วนิดๆนะครับ แน่นอนมากครับตรงนี้หัวนะครับ
นักกีฬาพร้อม0-1เสิร์ฟ
0-1ครับมาดูเหลี่ยมเสิร์ฟเจ้าเต้ครับทักทายพี่เจิมนะครับพี่เจิมอยู่ไหนตอนนี้น่าจะเป็นที่นะครับดอนเมืองนะครับพี่เจิมโอ้โหครับเจ้าชายคอนิ่มๆครับทักทายเจ้าโอดถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วครับเจ้าโอดทักทายพี่เจิมครับมีโอกาสนะครับขอเรียนเชิญนะครับทีมงาน เสี่ยเจิมเจริญทรัพย์นะครับที่สนามเพชรเกษม91นะครับ
0
91 JN นะครับ เจ้าเตจุลายกขึ้นเจ้าพงสะพานพุทธโอ้โหครับลูกนี้หลอกได้สวยมากครับ เจ้าโอดแชร์ไปแชร์ไปนะครับ กล้องสูงหน่อยครับ นะครับผมอยากให้จริงๆนะครับ ผมอยากทำกล้องสูงให้จริงๆนะครับเพราะว่าผมไม่มีขาตั้งกล้องครับ เหลี่ยมนี้ใช่ไหม ผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมทำให้ไม่ได้จริงๆนะครับ รอบหน้าครับคู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับคู่นี้ทนดูเหลี่ยมนี้ไปหน่อยนะครับนิดเดียวครับคู่ต่อไปถ่ายทอดสดนะครับแบบมีภาพสโลว์นะครับ เจ้าพงสะพานพุทธเปิดไปเตจุฬาดันมาลูกนี้โอ้โหครับมงดีมากครับ ลูกจะล้นแล้วนะครับ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับเหลี่ยมกล้องนะครับเพราะว่าเรา ไม่ได้ทำอัศจรรย์ไว้ด้านในนะครับเพื่อไลฟ์สดนะครับ ขาตั้งกล้องถ่ายทอดสดจะอยู่ด้านนอกนะครับเพราะว่าเราใช้กล้องระบบนะครับมีภาพ
ศูนย์หนึ่งเสิร์ฟ
slow motion นะครับ เจ้าชายลูกนี้หลอก ยกแบบนี้ไม่รู้เจ้าพงจะมงท่าไหนครับ ครับ เจ้าเต้ครับ ฝั่งนี้นะครับจะเล่นนะครับไม่เคยเล่นเหลี่ยมหัวนะครับต้องนะครับอธิบายเพื่อนๆนะครับ
1-0เสิร์ฟ
เอาไว้มันเอาเบียร์มาให้ไหม เจ้าพงหยอดมาเจ้าเต้ดันขึ้นลูกนี้หล่นมาครับเจ้าพงสะพานพุทธมงไม่ถึงเจ้าชายชาบูชิเรียบร้อยครับเจ้าเต้เกี่ยวไว้ โอ้โหครับเจ้าพงเบรกไม่อยู่ครับตัวใหญ่มากครับ ฮัลโหลนะครับเจ้าลินอยู่ไหนเจ้าลินนะครับเจ้าลินอยู่ไหนครับแผนนี้นะครับเจ้าชายนะครับถอดเสื้อนะครับชายเด็กวัดนะครับแลกข้ามหัวกับเจ้าพงสะพานพุทธนะครับฝั่งนู้นนะครับเบอร์3นะครับ ฝั่งนู้นเจ้าเต้ยกนะครับฝั่งนี้เจ้าพงสาย5ยกครับเจ้าเต้ยกมาพงโอ้โหครับลูกนี้ครับ ผ่าหมากมาเลยนะครับตะขาเจ้าตั้มนะครับ ตั้มต้อมนะครับต้องขออภัยด้วยถ้าอ่านผิดนะครับเปลี่ยนเป็นเบียร์ได้ไหมอ่ะ <laughs> ขอบคุณน้ำนะครับ
2เสิร์ฟ
0-2ครับเต้จุฬาหลอกหน้าขาลูกนี้เจ้าพงยังลองไว้ได้ดันขึ้นเจ้าชายชาบู เต้เกี่ยวด้วยซ้ายยกมา โอ้โหครับ
นักกีฬาพร้อม1 2เสิร์ฟ
แต้ม1-2ครับเจ้าเต้พาหมากมาเจ้าพงเปิดไว้ดันเข้าไปเจ้าชายชาบูเข้ากลางเจ้าเต้เกี่ยวซ้ายครับยกมาเจ้าพงดันหลังเจ้าพงสายห้าดันเข้าไปเจ้าชายชาบูเจ้าเต้โอ้โหครับ เกี่ยวนรกจริงๆครับเจ้าเต้ครับ เกี่ยวทุกลูกครับ
เดี่ยวกับเดี่ยว
อ๋อลงต่อคู่นั้นไปเลยนะครับฝั่งนอกรายการลงไว้นะครับลงฝั่งนอกรายการไว้นะครับ
2-1
เสมอเต้นะครับอ๋อนะครับเสมอเต้มาที่สนามเลยครับ เจ้าเต้ยกมาพงสะพานพุทธครับ ระเบิดนะครับ ระเบิดทั้งคู่นะครับ ขอบคุณมากครับ1ไลค์1แชร์นะครับขอบคุณเพื่อนนะครับ คู่นี้นะครับชิง 20,000 นะครับ
นักกีฬาพร้อม1 2เสิร์ฟ
1-2ครับเจ้าเต้เปิดมาเจ้าชายเจ้าพงดันเข้าไปเจ้าชายชาบูเจ้าเต้เกี่ยวไม่ได้แล้วตรงนี้ เข้าขวาไม่ได้ครับขอบคุณนะครับคนบ้านไผ่นะครับน่าจะอยู่ขอนแก่นนะครับคนบ้านไผ่ นะครับ ต่อนะครับในเกมนะครับ
นักกีฬาพร้อม2 1เสิร์ฟ
2-1เสิร์ฟไปลูกนี้เจ้าพงเปิดมาเจ้าเต้ดันมาลูกนี้โอ้โหครับยกร้อยเลยครับเจ้าเต้จุฬาครับยกสวยมากครับ ยกลูกนี้เข้าหัวเต็มๆเลยนะครับ
นักกีฬาพร้อม
ครับ
1 2เสิร์ฟ
แต้ม1-2ครับเต้เสิร์ฟมาเจ้าพงลองไว้ดันเข้าไปเจ้าชายชาบูโอ้โหครับ เจ้าชายดันไว้ดันเข้าไป ชาบูเจ้าพงเกี่ยวไว้เจ้าเต้ดันด้วยซ้ายมาลูกนี้ โอ้โหครับ
ได้แต้ม
ฝั่งนู้นเข้ากันจริงๆครับ ตัวผมฝั่งนู้นดีมากครับดีจริงๆครับ ดีจริงๆครับ พีเอสครับพีเอสครับรบกวนนะครับรบกวนหน้ากล้องนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวเจอครับปรับอยู่แล้วคุณ
ปรับกันเลยนะครับปรับกันเลยอย่าอ่านให้แอดมินได้ลงไปเตะด้วยนะครับเตะไม่เป็นนะครับ <laughs> ไม่เชื่อถามเจ๊โอดดูนะครับเขาหม่งมากระตายนะครับ
ได้แต้มนักกีฬาพร้อม 2 2เสิร์ฟ
แต้ม2-2แล้วครับเจ้าเต้โยงหลังมาเจ้าชายลากเข้าไป ชาบู มันยังเกี่ยวครับเจ้าเต้ลูกนี้ครับหม่งไม่ลงครับเจ้าชายเจ้าพงดังเข้าไปเจ้าเต้เกี่ยวอีกไหมโอ้โหครับ โอ้โหครับเกมรับเจ้าเต้ดีมากครับหม่งไม่ลงเลยครับ ครับทักทายน้องอาร์มครับคู่นี้ไม่ได้ไลฟ์เพจนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
2 2เสิร์ฟ
แต้ม2-2ครับเจ้าพงโอ้โหครับลูกนี้ หลุดเส้นไปนิดเดียว แต่ก็สูสีมากครับคู่นี้ครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่แชร์นะครับขอบคุณเพื่อนนะครับ
นักกีฬาพร้อม
แชร์เผื่อกันดูนะครับแชร์ได้ครับ
2 2 เสิร์ฟ
แต้ม2-2ครับเจ้าเต้เสิร์ฟเข้ากลางมาเจ้าพงเปิดด้วยซ้ายดันเข้าไปลูกนี้เจ้าชายชาบูเจ้าพงร้องด้วยหัวไว้เจ้าเต้ยกมา มงมาเหมือนกันเจ้าชายลากเข้าไปตั้งหลักไม่ได้เจ้าพงเอาไปกิน เจ้าพงยังเกี่ยวไว้เจ้าชายลากเข้าไป หลอดหยอดลูกนี้หยอดเจ้าเต้ซะด้วยครับเจ้าชายดันไปหลังลูกนี้เจ้าพงหยอดคืนพงสายห้าดันขึ้นเจ้าชายชาบูชิโอ้โหครับลูกนี้มงดีครับ ครับ เด็กวัดไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับใจเกินร้อยครับสนามสวยงามมากครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนแอดมินนะครับเป็นเจ้ากบฮวกนะครับ <laughs> แอดมินกบฮวกครับ
นะครับสารงานต่อพี่กบเท่านะครับ กบน้อยลงครับเนี่ย ที่เป็นการดวลที่เคหะ
นักกีฬา
เอ้ยพ่อแม่น
2
อยู่ในสนามไปก่อน กินน้ำเข้าไปเยอะครับก็ นี่เป็นเหลี่ยมแลกข้ามหัวนะครับชายแลกข้ามกับ พี่พงษ์ เตะเสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โห ลงช่องพอดีนะครับ โอ้โห เจ้าชายไม่เปิดนะครับลูกนี้
ได้แต้ม นักกีฬาพร้อม4-2
4-2ครับตอนนี้คะแนนเจ้าเต้เสิร์ฟมาพี่พงษ์ โยกขึ้นเจ้าชายตีหัวลงไปโอ้โหครับสวยงาม
เปลี่ยนเสิร์ฟนักกีฬาพร้อม2-4เสิร์ฟ
อ๋อ ปวดหัวแทนเลยนะผู้ใดรู้ครับ โทษทีครับผมเข่าน้ำหลายพด พี่พงษ์ยกเข้าไปตรงนี้เจ้าชาย ตีหัวลงไปฝังมิดเอ้ย โอ้
นักกีฬาพร้อมได้แต้ม3-4 เสิร์ฟ
ตอนนี้สกอร์3-4ครับพี่พงษ์เสิร์ฟไปตรงนี้ พี่พงษ์เปิดพี่พงษ์ ตีหัวโอ้โหครับเหลี่ยมลูกนี้ครับ บ้านผมเรียกว่าจำดิดแล้วครับลูกนี้ครับ เอาไม่ครบทั้ง 83 ท่านนะครับ
นักกีฬาพร้อม 4-3เสิร์ฟ
แล้วก็4-3ครับเต้เสิร์ฟมา ชายลากเข้าไป โอ้โหเคาะเบาๆนะครับลูกนี้ครับ เพชรเกษม91นะครับ โอ้พี่พงษ์ตีหัวดีมากเลยครับลูกนี้ครับเจ้าเต้นี่ยกเนียนมากนะครับ ดีก่อนครับเกมทำเกมยกเกมอะไรครับเพราะว่า
นักกีฬาพร้อม 4-3เสิร์ฟ
เจ้าชายกับพี่พงษ์นี่ไม่เคยซ้อมเข้ากันเลยนะครับเพิ่งมาหัดเล่นครับแต่เจ้าชายก็ตีดีเหมือนกันครับ
3-4เสิร์ฟ
คนภาคครึ่งรอบนรก ครึ่งเมาแล้วครับ โอ้โหพี่พงษ์ยกตรงนี้ เจ้าชายตียอดครับเจ้าเต้เกี่ยวเข้ามาพี่พงษ์ โอ้โหเกี่ยวยังอยู่ครับลูกนี้ โอ้โหหมดสิทธิ์ครับลูกนี้เจ้าชายตียัดเข้าตัวไปเลยครับ จวดไปจวดไป ไม่นั่นเขานั่งกัน
4-4 เสิร์ฟ
ฮะ ไอ้ซื้อมาหาขวดเลย เอาไปจัดมาไหมน้อง เจ้าชายตีเลย
จับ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 
โอ้โหลูกนี้ครับ เสียดายมากแล้วครับเจ้าชายเสียดายมากครับลูกนี้ครับ แต้มหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับแต่ว่าแอดมินเอ้ย โปกบตัวนี้ ปากหอยนะครับบ้านผมเหมือนครับปากหอยครับ เจ็ด เขาท่า
นักกีฬาพร้อม4-4เสิร์ฟ
โอ้โห เจ้าเต้ยก
นักตะกร้อนะครับที่วอร์มอยู่ด้านข้าง4-4เสิร์ฟ
เข้ามาลูกนี้พี่พงษ์ สกอร์ 4-4 ครับแต้มเสมอครับเจ้าเต้เสิร์ฟมาพี่พงษ์ ยกเข้าไป เจ้าชาย ตีเข้าโอ้โหติดเกี่ยวครับลูกนี้ เอ้า โอ้โหลูกดีครับลูกนี้พี่พงษ์นึกเช็คเส้นพลาดนะครับ
แต้ม นักกีฬาพร้อม
เช็คเส้นพลาดนะครับตรงนี้พี่พงษ์นึกว่าออกครับ พงษ์ยกเข้าไปตรงนี้เจ้าชาย ตีหยอดครับเจ้าเต้เกี่ยวขึ้นมายกให้พี่พงษ์ ตีเข้ากลางเจ้าชายเกี่ยวแล้วพี่พงษ์ยกเข้าไปชายทำไง โอ้โหติดส้นอีกนะครับโอ้โหอะไรจะปานั้นตีวะเอาติดเข่าครับทีนี้ชายลากตีครับยกไม่เข้าตีเองเลยโอ้โหติดเกี่ยวเลยครับ โอ้โห โอ้โห เหลี่ยมสุดท้ายจบที่ฝั่งเจ้าเต้กับพี่พงษ์นะครับ
เสียงตบมือให้เต้จุฬาเลย
นะพี่
นี่คือเต้จุฬาตัว
โอ้มันจริงครับเกี่ยวกันสนั่นเลยครับ
ขอถ่ายรูปได้นะครับลูกละ20นะครับ
3-2ลงไหม
6-4เสิร์ฟ
จะเตะเสิร์ฟมาเข้าช่อง เปิดซ้ายยกเข้าไปเจ้าชาย ตีหัวเข้าไป ติดเกี่ยวพี่พงษ์ครับเจ้าชายตีเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้โห
ยืนบังเนี่ย
เย็บ เบิร์ดเหรอเก็บขวดก่อน เก็บเลยเนาะ ตรงนี้พี่พงษ์ตีโอ้โหเหลี่ยมดีมากครับเขาเล่นเข้ากันครับฝั่งโน้นครับดูแล้ว พงษ์สายห้าครับกับเจ้าชาย
เปลี่ยนเสิร์ฟนักกีฬาพร้อม6-4เสิร์ฟ
สกอร์6-4ครับเตะเสิร์ฟมา ชายลากเข้าไป โอ้โหตีข้ามหัวไปเจ้าเต้ชักครับตรงนี้ชักแงกๆครับเพื่อน
เปลี่ยนเสิร์ฟ ต่อ6เสิร์ฟ
แต้ม4-6ครับพี่พงษ์เสิร์ฟ พี่พงษ์เปิด พี่พงษ์ตีโอ้โหครับหมดสิทธิ์ครับตรงนี้จะตีฝังมากนะครับ จำเรียน FC นะพงครับพงไหนครับเป็นพงแสงกับพงสะพานพุทธครับสองพงเลยครับตอนนี้ โอ้โหเจ้าชายตีหัวตรงนี้ตีดีเหมือนกันครับ เจ้าเต้โยกเข้ามา พี่พงษ์ตีโอ้โห ดูเกมทางนู้น ดีกว่านิดนึงไง
เปลี่ยนเสิร์ฟ
การเล่นนะ
นักกีฬาพร้อม
เขาจะ featuring กันดีกว่านะ
6-4เสิร์ฟ
ถ้าเป็นหมอลำก็ไฟยิงกับไฟซ้ายเกี่ยวกันดีนะบ้านเขาเอิญนะเนี่ยเจ้าชายจะลากเองครับลูกนี้โอ้โหติดเกี่ยวเจ้าเต้ยกเข้ามาโอ้โหแทงเข้าช่องเจ้าชาย ลากไป ตีโอ้โหเจ้าชายนี่ ผมมองแล้วว่าจะลากทำดีเองมากกว่าครับตอนนี้
ต่อ6เสิร์ฟ
สกอร์4-6ครับพี่พงษ์เสิร์ฟไป เตะยกเข้ามาพี่พงษ์ตีเข้าไปเอาลูกนี้ฟาวครับ ครับพงษ์ชัยครับพี่พงษ์สายห้าเรานะครับ
กีฬาพร้อม5-6
ได้มา1แต้มครับสกอร์5-6พี่พงษ์เสิร์ฟปั่นซ้ายเข้าไป โอ้โหเจ้าเต้ยกสวยครับลูกนี้พี่พงษ์ตีเข้ามาติดเจ้าชาย เจ้าชายโดด ติดเกี่ยวเจ้าเต้อีก โอ้โห นี่คือ6เท่ากันนะครับ พี่พงษ์เสิร์ฟไปลูกนี้ออกครับ
6-6เสิร์ฟ
เต้เสิร์ฟโยงข้ามหัวเจ้าชายมาตรงนี้เจ้าชายลากทำเองครับตรงนี้ไอ้โอ้โห ยังติดครับยังติดครับพี่พงษ์ ตียกเข้ามาโอ้โหติดส้นครับโอ้โหรายการมาก ฝังครับลูกนี้โอ้โหสวย
ขอเสียงตบมือลูกเกี่ยวให้เจ้า
มาแล้วครับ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 
ยอดนะครับโอ้โห
ลูกเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้ครับไม่รู้จะพูดว่ายังไงลูกเกี่ยวเมื่อกี้โอ้โหลูกอะไรพี่เนี่ยเขาเรียกลูกอะไรเมื่อกี้เนี่ย
ใครสนใจนะครับยืนกอดด้านหลังเจ้าอ้อมนะครับเหลี่ยมหัวนะครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ นักกีฬาพร้อม 6-6เสิร์ฟ
แต้มเสมอครับ6-6พี่พงษ์เสิร์ฟ ไปหาพี่พงษ์ เตยกเข้ามาโอ้โหลูกนี้ครับหมดสิทธิ์ครับลูกนี้
6-6เสิร์ฟ
พี่พงษ์ยกเข้าไปเจ้าชายโดด โอ้ติดเกี่ยวเจ้าเต้ครับเจ้าเต้ยกเข้ามาพี่พงษ์ หยอดโอ้โหไม่ผ่านเลยครับ ดีไหมครับพี่พงษ์เสิร์ฟปั่น พี่พงษ์เปิดเจ้าเต้ยกเข้ามา อ้าวติดเกี่ยวเจ้าชายเกี่ยวขึ้นมาเจ้าชายยกขึ้น ตีเข้าไปติดส้นเจ้าเต้อีกเจ้าเต้ไหลเข้ามา โอ้พี่พงษ์ติดเกี่ยวหลังเท้าเจ้าชายอีก โอ้หมดสิทธิ์ครับตรงนี้ไม่ไหวแล้วครับ
เกี่ยวด้วยข้างเท้าด้านนอกอีกแล้วครับตบมือโอ้โหสุดยอดครับคู่
อะไรจะเกี่ยวปานนั้นเกี่ยวไปเกี่ยวมาเนี่ยนะ
6-6เสิร์ฟ
เจ้าเต้ปั่นหยอดตรงนี้ไม่ผ่านเนี่ยครับน้ำหนักไม่ถึงครับ บังนั้นบังห้ามึงบัง
6-6 เสิร์ฟ
ถอย พี่พงษ์เสิร์ฟปั่นยอดขึ้นมาเจ้าเต้ยกขึ้นพี่พงษ์ตีโอ้โหลูกนี้หมดสิทธิ์ครับตีฝังมากจริงครับลูกนี้ ลูกเสิร์ฟไม่กินกันครับ
นักกีฬาพร้อม 6-6เสิร์ฟ
เจ้าเต้เสิร์ฟเข้ากลางมาเจ้าชายลากทำเองครับตรงนี้ โหติดเกี่ยวเจ้าเต้ครับเจ้าเต้เกี่ยวซ้ายนะครับ พี่พงษ์ตีลูกนี้โอ้ติดเกี่ยวครับแต่ลูกนี้เสียครับ พี่พงษ์เกี่ยวโดนตัวครับ
ได้แต้ม ได้แต้มนักกีฬาพร้อม7-6 เสิร์ฟ
วุฒิพงศ์ครับผมเสียงกบครับ เดียวหลังเท้าครับแมนมินไม่สู้แล้วครับอามครับเจ้าชายตีหัวลูกนี้เจ้าอามโอ้โห ตอนนี้
ต่อ7เสิร์ฟ
พี่พงษ์เสิร์ฟไปเข้าช่องพอดีพี่พงษ์เปิดเจ้าเต้ยกเข้ามา นี่ครับเอาติดเกี่ยวพี่พงษ์ครับพี่พงษ์ยกขึ้นเจ้าชาย ตีหัวติด โอ้โห
ได้แต้ม
เป็นแต้มครับเอามาแล้วครับหนึ่งแต้มครับเด็กวัดมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ เอาละครับเอาเรามาดูฝั่ง พี่พงษ์กับเจ้าเต้นะครับ โหโดนนำแล้วครับ
นักกีฬาพร้อมได้แต้มเสิร์ฟต่อ
ฝั่งพงสายห้ากับเจ้าชายนำนะครับ
7-7เสิร์ฟ
เอา7-7เลย เอา7เท่าครับโทษทีครับ เจ้าเต้ยกเข้าไปพี่พงษ์ตีหัวนี่ติดเกี่ยวเจ้าชายครับเจ้าชายไหลเข้ามา ตีเข้ามาโอ้พี่พงษ์เปิดหัวขึ้นมา เจ้าเต้เสิร์ฟปั่นยอดหน้าขวาชักครับโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับเจ้าเต้ ไม่ธรรมดาครับใส่ไข่ด้วยครับเจ้านี้หน้าตาก็หล่อครับเตะก็สูง ก็8-7นะครับ เจ้าเต้เสิร์ฟเข้าซ้ายพี่พงษ์ยกเข้ามา เจ้าชาย ตีนี่ครับปัญหาคือพี่พงษ์ยกแล้วไอ้ชายตีไม่ตายครับโอ้โหเจ้าเต้พลาดครับยกล้นครับ เจ้าชายจะได้ลากทำเองครับตอนนี้ มาได้ไอ้
10-8เสิร์ฟ
เทียบ เจ้าเต้ไหลเข้าไปพี่พงษ์ กระโดดตีหัวไม่ผ่านแน่ครับตรงนี้โอ้โหกาดจังหวัดพลาด มันสูงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
ได้แต้ม
สะพานพุทธมงพลาดนะครับ
8-8เสิร์ฟ
พี่พงษ์ปั่นเข้ามา พงษ์สะพานพุทธเปิดเจ้าเต้ไหลเข้าไปผมเปิดเข้ามาติดเข่าเจ้าชายเจ้าชายไหลเข้ามา ไม่ใช่ตีฝังเลยครับตรงนี้ โอ้โหนี่ครับปัญหาคือเจ้าชายเปิด แล้ว
ได้แต้ม นักกีฬาพร้อม9-8
เอาค่ายเด็กวัดนำแล้วครับ9-8แล้วครับพี่พงษ์เสิร์ฟมาเจ้าเต้ ไหลเข้าไปพี่พงษ์โอ้ เรียบร้อยครับลูกนี้มงไม่ผ่านเน็ตครับ
ได้แต้ม10-8เสิร์ฟ
แต้ม10-8แล้วครับนำห่างไป2แต้มนะครับ เจ้าเต้ไหลเข้าไปพี่พงษ์ไอ้ลูกนี้โอ้โหเหลี่ยมนี้สวยครับ เสิร์ฟครับลูกนี้
8-10 เสิร์ฟ
แต้มสกอร์8-10ครับเจ้าเต้เสิร์ฟโอ้โหไม่ผ่านเน็ตครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟนักกีฬาพร้อม10-8 เสิร์ฟ
สกอร์ 10-8ครับพี่พงษ์เสิร์ฟมาเจ้าเต้ ไหลเข้าไปน่าจะล้นครับลูกนี้โอ้โห
ดี
โดดกระโดด
ต่อ10เสิร์ฟ
เจ้าเต้เสิร์ฟสกอร์8-10ครับเจ้าเต้เสิร์ฟเข้าช่องกลางเจ้าชายลากเลย ตีเข้าซ้ายเจ้าเต้เกี่ยวเข้ามาเจ้าเต้ยกขึ้นไปพี่พงษ์ตีติดส้นเจ้าชายอีกพี่พงษ์ไหลมาเจ้าชายตีข้ามหัว เจ้าเต้ไหลเข้าไป พี่พงษ์ โอ้ติดเกี่ยวหลังเท้าอีกโอ้โหจะทำยังไงครับท่านี้
ได้แต้ม
หงายท้องสิครับลูกนี้ คู่นี้ชิงกัน 20,000 บาทครับ
กีฬาพร้อม
เกษม 91ครับ
9-10 เสิร์ฟ
9-10 ครับ เจ้าเต้เสิร์ฟปั่นเข้าขวา
เขาถามว่าเตะเท่าไหร่คือบ่ตอบเขา
เจ้าชายตีขึ้นมาติดเกี่ยวหลังเท้าเจ้าเต้ไหลเข้าไปพี่พงษ์ โอ้โหตีเข้าหัวเจ้าชายชักแงกๆครับลูกนี้
ได้แต้ม
สกอร์
10-10 เสิร์ฟ
10 เท่ากันครับ เจ้าเต้เสิร์ฟปั่นลูกนี้
ออก
ออกไปนิดเดียวครับเสิร์ฟดีมาก
เครื่องอาเก็บอยู่ไสวะเอาเครื่องอาเก็บบ่เทพ
10-10 เสิร์ฟ
ผมเสิร์ฟ ปั่น <laughs> เจ้าขึ้นครับจะแก้เหลี่ยมหรือเปล่าครับลูกนี้
10-10 เสิร์ฟ
แต้ม สกอร์ตอนนี้10-10เจ้าเต้เสิร์ฟพี่พงษ์ ไหลเข้ามาเจ้าชาย โอ้โห เจ้าเต้เข้า จังหวะเข้ามัน ครับ สกอร์ 10-10 ครับ
10 ต่อ 10เสิร์ฟ
พี่พงษ์เสิร์ฟตรงนี้ ไล่ขวาเจ้าเต้ลูกนี้ตะก็ออกนะครับไม่มีที่ลง
ออก กีฬาพร้อม 10 ต่อ 10 เสิร์ฟ
เจ้าเต้จะวัดเหลี่ยมไหนครับดูเหลี่ยมเสิร์ฟเต้ ปั่นเข้ากลางครับพี่พงษ์เปิดหัวยกให้เจ้าชาย นี่นะครับจังหวะที่พี่พงษ์ยกให้เจ้าชายเจ้าเต้จะเกี่ยวตลอดครับนี่ครับปัญหาครับ
ได้แต้ม11-10เสิร์ฟ
เฮ้ยบอกเสียงดังๆนะเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนี้หารสายแดกมาแล้วครับผู้หูดูครับ เจ้าชายไอออกไปเลยครับลูกนี้
ออก
ช็อตไปแล้วครับ
ผู้ชมเงียบๆรบกวนนักกีฬา
สกอร์ตอนนี้ 12-10 นะครับ
ได้แต้มเสิร์ฟต่อเซตพอยต์ครั้งที่1 12-10เสิร์ฟ
เจ้าเต้เสิร์ฟครับ ปั่นหยอดลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านเน็ตนะครับ
12เสิร์ฟ
พงเสิร์ฟลูกนี้ พี่พงเปิดเจ้าเต้ไหลเข้าไปหัวเน็ตโอ้โห คือจังหวะยกของเจ้าเต้นะครับ จะเหมือน เคยเล่นเป็นประจำครับเหลี่ยมนี้แต่พี่พงษ์สะพานพุทธนี่ดูดีกว่าเยอะครับ
นักกีฬาพร้อมเซตพอยต์ ครั้งที่ 2 12-10เสิร์ฟ
set point ครั้งที่2ครับ ลูกเดียวเจ้าเต้เสิร์ฟเข้าไปพี่พงษ์ไหลเข้ามาเนี่ยเจ้าชายตีโอ้โหลูกนี้ครับ ฝังครับ
เสิร์ฟ
สีหน้าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
10-12เสิร์ฟ
พงปั่นหยอดตรงนี้โอ้โห แต่พี่คนนี้ผมเคยเห็นตีหัวดีมากเลยครับ ยืนเป็นโค้ชให้เต้ครับพี่อะไรก็ไม่รู้ชื่อเขาชื่ออะไร
เงียบเงียบเงียบ เซตพอยต์ครั้งที่3 12-10 เสิร์ฟ
ลูกเดียวดูที่ว่าจะเกมหรือไม่เกมครับเจ้าเต้เสิร์ฟลูกนี้ข้ามหัว โอ้เจ้าชายลากเองครับลูกนี้ตีหยอดเข้ามาโอ้โหหนึ่งๆครับเห็นเลยครับลูกนี้เรียบร้อยครับจบเกม
เกม